สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายอยู่สามดวงนะคะ ซึ่งในสามดวงนี้ก็จะมีดาวใหญ่อยู่ดวงหนึ่งนะคะ ก็คือดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาจะมีการโคจร ถอยหลังนะคะ ย้อนกลับไปที่ราศีเมษในวันที่หนึ่ง ธันวาคมเลยนะคะ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที แล้วก็มีดาวศุกร์เนี่ยนะคะ โคจรย้ายราศีจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่แปดธันวาคม เวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที และดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบหกธันวาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ตัวตนของเขาคือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ ได้มาตรฐานเป็นประเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะ พลังชีวิตดูเหมือนเข้มความเข้มแข็งอ่อนด้อยลงนะคะ แต่ว่าดาวดวงนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่นะคะ แล้วก็ยังอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตร คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุและก็ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ปัญญาอยู่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีมิตรคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ พลังชีวิตของเขาถึงแม้จะอ่อนแอ แต่ว่าเขาก็เหมือนมีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ก็สามารถขับเคลื่อนชีวิตไปได้ได้ดีอยู่นะคะสำหรับเดือนนี้ ทีนี้ เรามาดูเรื่องการเงิน กันนะคะ การเงินของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือน ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะ จะโคจรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่แปดนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือการเงินเนี่ยเหมือนกับเริ่มที่จะกระเตื้องมากขึ้นนะคะ และก็ยังอยู่ร่วมนะคะ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นดาว คู่สมพลนะคะ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพล และดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ แล้วก็ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นตัวตนของเจ้าชะตาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การเงินเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกระเตื้องมากขึ้น แล้วก็ มีความคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะ เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆ เราคิดที่จะเริ่มหารายได้ใหม่ๆ ลงทุนใหม่ๆ ก็เหมือนเกิดผลสำเร็จได้ดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นไปหลังวันที่แปดธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงาน การงานของคนลัคนาราศีเมถุน ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะ และดาวพฤหัสดวงนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตร แล้วก็จะโคจรดีขึ้นเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมไปอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานของเจ้าชะตา คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยการงานเนี่ยจะเริ่มก้าวหน้ามากขึ้น จะเริ่มกระเตื้องมากขึ้น หลังจากทุกทีเนี่ยเหมือนไม่ขยับเท่าไหร่ เหมือนไม่มีการพัฒนาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ก็มีโอกาสที่จะเกิดผลสำเร็จได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์คุณได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือด้านการให้คำแนะนำหรือการช่วยเหลือแบบจริงๆจังๆอะนะคะ ก็จะก่อให้เกิดผลสำเร็จได้ดีสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้น คนโสดหรือว่าคนที่มองหาคนรักคู่ครองเป็นโอกาสจังหวะชีวิตที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยจะโคจรเริ่มโคจรแบบปกติเริ่มดีขึ้นนะคะ ในวันที่สองแล้วก็จะดีแบบ จริงๆนะคะ ก็คือ หลังวันที่สิบเจ็ดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรได้ดีขึ้น และดาวพฤหัสนี้เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้นคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การงานเนี่ยจะดีควบคู่ไปด้วยกันเลยนะคะ รวมทั้งถ้าเราดูจากดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์เล็งลักกันนะคะ เป็นดาวศุกร์ที่ถึงตัวถึงลัคนา ถึงแม้จะมีความ น้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างเข้มแข็ง และก็มีการเดินหน้ารุดหน้าอย่างดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น คาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน สรุปในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีทิศทางชีวิตเกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการเงิน แล้วก็เรื่องความรัก ไปได้ดีเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนหลังจากที่ติดขัดมา พอสมควรแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แต่เดือนนี้จะค่อนข้างเริ่มปลอดโปร่ง และก็คลี่คลายปัญหาอะไรต่างๆ ก็จะเริ่มได้รับการแก้ไขได้ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างจะลงตัวเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เตือนสตินะคะ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับคนลัคนาราศีเมถุนใช้ชีวิตในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ